จนผมได้มาเจอกับตัวนี้ครับ ตัว BalaceUcore นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ทำให้ผมนะครับไม่กลับมาเป็นหอบหืดอีก แล้วผมเชื่อว่าก็สามารถช่วยเพื่อนๆให้หายจากหอบหืดได้ด้วยนะครับ ก็คือไม่กลับมาเป็นอีกนั่นแหละเนาะ ก็ตัวนี้นะครับเป็นสมุนไพรเอ่อสิบสาม ชนิดนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ มีประมาณ สิบสาม ชนิดเนาะ อ่า ก็ตัวเนี้ยครับ เอ่อ อย่างที่ผมบอกนะครับ มันเป็นสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำลายตับ ไม่ทำลายไตด้วย แล้วก็หลักๆครับ วิธีการ วิธีการทำงานของมันก็คือ มันเองนะครับ เอ่อ จะเข้าไปรักษานะครับที่ต้นเหตุเลยนะครับ ต้นเหตุของโรคหอบหืดเลยนะครับ ก็คือภูมิแพ้ พอภูมิแพ้ของเราดีขึ้นนะครับ แข็งแรงมากขึ้นนะครับ เอ่อ ต่อต้านนะครับ สิ่ง